เผยชีวิตพิม พิมประภา ซุ่มทำธุรกิจอะไร ไร้งานกว่า 2 ปี ไม่สะเทือน เรียกได้ว่าเป็นดาราสาวที่สวยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับคุณพิม พิมประภา ตั้งประภาพร เธอนั้นติดอันดับ 1 ใน 100 ของสาวหน้าสวยประจำปี 2017 เธอสามารถแต่งตัวได้หลากหลายสไตล์ แม้ว่าส่วนมากเราจะเห็นเธอในลุคของสาวหวาน แต่วันนี้เราจะพาไปดูกิจการครอบครัวของเธอค่ะ บอกเลยว่ารวยมาก เพราะว่าคุณพ่อวิจิตรตั้งประภาพร เป็นคุณพ่อของพิมมีตำแหน่งเป็นถึงกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกโคมัตสุเซลจำกัด ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องจักรกลจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งณปัจจุบันมีศูนย์บริการและศูนย์บริการสาขารวมทั้งหมด 23 สาขาทั่วประเทศ พร้อมด้วยกับทีมงานที่มากฝีมือ มีบริการแบบ mobile service 130 ทีม แล้วก็มีช่างที่มากประสบการณ์กว่า 200 คน นอกจากนี้บริษัทบางกอกโคมัตสุเซลจำกัด ก็ได้เพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการหลังการขายให้ดีกว่าเดิมด้วยค่ะ โดยมีพัฒนาศูนย์บริการสาขาจำนวน 10 สาขา ให้กลายเป็นศูนย์บริการหลัก ซึ่งพร้อมบริการลูกค้าทั่วประเทศเลย งานนี้ในอนาคตเนี่ยก็ต้องตกเป็นกิจการของสาวพิมพิมประภาพรแน่ๆเลย